ท่านผู้ชมครับมีความคืบหน้าหลังจากที่ทางกระทรวงเกษตรได้ไปตรวจสอบสหกรณ์ออมทรัพย์ของกระทรวง
อืม
แล้วพบว่ามีการทุจริตยักยอกเงินของสหกรณ์เป็นหลักหลายร้อยล้านบาท
อืม
แต่ปรากฏว่าพอยิ่งตรวจสอบลึกเข้าไป จำนวนเงินที่ถูกทุจริตไปเนี่ยนะกลับยิ่งมากขึ้น
อ้าว
วันนี้ทางคุณมนัญญาไทยเศรษฐ์นะครับรัฐมนตรีช่วยกระทรวงเกษตร ก็ให้สัมภาษณ์นะครับว่า ตอนแรกนี่นะที่ตรวจสอบเจอข้อมูลจนถึงวันที่ หก เมษายน มีผู้เสียหาย แปดสิบห้า คน จำนวนเงิน สี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด ล้านบาท หลังจากนั้นมีการตรวจสอบต่อไปอีกพอต่อไปอีกจนถึงณตอนนี้ผู้เสียหาย หนึ่งร้อยสิบ คนจาก แปดสิบห้า เพิ่มเป็น หนึ่งร้อยสิบ จำนวนเงินจาก สี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด ล้านเป็น หกร้อย
โอ้โห
สามสิบสอง ล้านบาทโอ้โหนี่นะเดี๋ยวฟังเสียงของคุณมนัญญาซะหน่อยนะฮะ
โอ้โห เพิ่มมาอีกแบบโอ้โห
คือตอนนี้ความชัดเจนนะฮะผู้เกี่ยวข้องเนี่ยมีอยู่สองคน
ค่ะ
แต่ตอนนี้การการตรวจสอบเนี่ยก็ไม่ใช่หมายความว่าเราจะหยุดนะฮะล่าสุดแต่เมื่อคืนเนี่ย เมื่อคืนเนี่ยขยับมาเมื่อคืนนี้ห้าร้อยห้าสิบแปดล้านพอตอนเช้าเนี่ยพี่ก็ได้รับรายงานอีกตอนนี้หกร้อยสามสิบสองล้าน ผู้เสียหายร้อยสิบคน
อืม
และยังเพิ่งตรวจไปได้ ยังเหลืออีกเยอะนะคือความเสียหายตัวนี้มันตกเข้าไป หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วอะเรื่องการที่ว่าตรวจทรัพย์ต่างๆเนี่ยพี่เนี่ยพอรู้ปั๊บพี่ให้คนตรวจสอบแล้วพี่ให้คนที่คมที่พอที่คุ้นเคยกับเขาอะที่พอที่คุ้นเคยตอนเขาจะปลดเกษียณเนี่ย
ค่ะ
พี่ก็ให้คนของพี่เนี่ยเรียกมาแล้วคุยซิว่ามีทรัพย์สินอยู่ตรงไหนบ้างให้บอกมาอย่าให้พี่ต้องไปตรวจสอบเองเลย
ค่ะ
เขาก็เขาเขาก็บอกเนี่ยที่ความมันแตกมาเนี่ยจากคนใกล้ชิดเขาเป็นคนบอกด้วยนะคะ
อืม
ว่าที่อยู่ตรงนี้อะไรอยู่ตรงนี้และแม้กระทั่งการซื้อรถเนี่ยเขาใช้คนอีกคนหนึ่งอะไปโอนลอยเพื่อจะใส่ชื่อ คนในครอบครัวอันนี้พี่ก็ยึดเอกสารออกกลับมาพี่บอกแล้วไงว่าถ้ามีการโกงในสมัยพี่เป็นรัฐมนตรีเนี่ยนาทีหนึ่งพี่ก็ไม่ปล่อยเออมันต้องรวดเร็วมากที่สุดเลยไม่มีคำว่าสี่โมงห้าโมงเย็นเวลาไม่มีเวลาเขาเวลาโดนโกงอ่ะชาวบ้านสมาชิกโดนโกงความรู้สึกเขาจะขนาดไหนคุณจะต้องตรวจสอบให้ครบร้อยเปอร์เซ็นต์ในระยะเวลานี่ให้พี่ให้เวลาอีกสองวันนะว่าจะต้องทำให้ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ ค่ะ
นี่นะเห็นไหม คือ มันทุจริตคดโกงกันมานานมากจนกระทั่งวันหนึ่งคุณมนัญญาบอกว่า เออไปพบว่าการฝากเงินกับทางสหกรณ์นั้นมันไม่สามารถตรวจสอบได้เนื่องจากเป็นนิติบุคคลก็เลยคิดว่าเอ๊ะทำเป็นระบบแอปพลิเคชันของกรมส่งเสริมสหกรณ์ดีกว่าเพื่อจะให้คนที่ฝากเงินกับทางสหกรณ์นั้นเขาสามารถตรวจสอบดูยอดเงินของตัวเองได้แบบเรียลไทม์ปรากฏว่าพอหลังจากมีแอปพลิเคชันนี้ขึ้นมาสิบกว่าวันเท่านั้นแหละฮะหลังจากที่ใช้ ความมันก็เลยเริ่มแตกออกมาว่า
อืม
ยอดเงินเนี่ยมันไม่ตรงกัน
เออ
นะยอดเงินมันไม่ตรงมันมีอะไรที่ผิดสังเกตรวมกับ มีคนใกล้ชิดออกมาแฉด้วย เรื่องราวมันก็เลยปะติดปะต่อกันนี่นะฮะสองคนที่ว่านี้นะครับท่านผู้ชมครับไม่ใช่ข้าราชการของกระทรวงเกษตร เป็นลูกจ้างที่ทำหน้าที่ตามที่ได้รับมอบหมาย สิริพรรัตนปราการหรือว่าแมวเป็นหัวหน้าฝ่ายการเงิน พวงทิพย์สุทธิแย้มเป็นผู้จัดการสหกรณ์ นี่นะฮะ แล้วทั้งสองคนนี้หายตัวไปตั้งแต่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หลังจากมีการตรวจสอบพบว่ามีการทุจริต นี่นะฮะตอนนั้นเนี่ยตรวจสอบพบว่าทุจริตไป สี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด ล้านบาทแต่ตอนนี้ตัวเลขมันเพิ่มขึ้นแล้ว แล้วตอนนี้นะฮะ หลังจากนั้นเนี่ย ก็พนักงานสอบสวนสน.นางเลิ้งรวบรวมหลักฐานขอศาลอาญาอนุมัติหมายจับ ทั้งพวงทิพย์สุทธิแย้มและสิริพรรัตนปราการเรียบร้อยแล้วนะฮะฐานร่วมกันลักทรัพย์นายจ้าง นี่ แล้วก็ตำรวจตามต่อ ไปตรวจสอบตามที่อยู่อาศัยของทั้งสองคนนี้ไม่เจอตัวทั้งสองคน
อ่า
แล้วก็ติดต่อไปยังครอบครัวของแต่ละฝ่ายนะครับ ติดต่อไปที่ครอบครัวของสิริพรรัตนปราการ นี่นะฮะ ญาติญาติหรือ ญาติหรือคนในบ้านก็บอกแต่เพียงว่าไม่ทราบว่าสิริพรนั้นไปอยู่ไหนนะฮะ ส่วนพวงทิพย์ท่านผู้ชม พวงทิพย์หลังจากที่ เรื่องปูดขึ้นมานะครับ ก็มีการติดต่อมาที่ตำรวจ บอกว่าจะเข้าพบพนักงานสอบสวนแต่ตอนนี้ติดโควิดอยู่
อ่า
ขอเลื่อนไปก่อนหลังจากนั้นไม่ติดต่อกลับมาอีกเลย
โอ้ ก่อนหน้านี้มีติดต่อมาด้วย
ใช่มีติดต่อมาด้วยตำรวจคาดว่าคงจะหนีออกนอกประเทศไปแล้ว
โอ้ อืม
นะครับแต่ก็ยังไม่ฟันธง ผู้สื่อข่าวเราตามต่อไปที่ร้านอาหารบ้านทุ่งกุ้งเผาไก่ย่าง อยู่ที่ อำเภอเมืองปทุมธานีร้านนี้เป็นร้านอาหารของสิริพร มีชื่อเป็นเจ้าของดูแลกิจการนะก็ไปก็ไม่เจอสิริพรไปเจอกับผู้จัดการร้านนะฮะ ก็เขาก็เล่าให้ฟังว่าสิริพรนั้นเป็นเจ้าของแต่ไม่เข้ามาที่ร้านประมาณสักสองอาทิตย์แล้วนะครับ
อืม
ตอนนี้ไม่ไม่รู้แกไปไหนครับ
อ๋อเหรอปกติติดต่อกันยังไงครับ
ติดต่อตอนนี้ก็ติดต่อไม่ได้เหมือนกันครับก็ผมเนี่ยดูแลร้านเพราะเพราะผมเป็นผู้จัดการที่ร้านนี้ เบอร์ติดต่อที่ติดต่อก็ติดต่อไม่ได้ ผมมีก็คือมีเท่านั้นเอง ค่าใช้จ่าย มันจะมีเงินหมุนเวียนอยู่ในร้านอยู่แล้วครับ เงินตอนนี้ไม่ได้ <coughs> ไม่ได้โอนเข้าบัญชี ก็คือทางก็จะเก็บเงินสดไว้
เดี๋ยวเดี๋ยว
เพื่อที่จะสำรองจ่าย เพราะว่ามันมีเรื่องสำรองจ่ายทุกวัน
อ๋อ
นี่นะฮะแล้วก็ผู้สื่อข่าวก็เลยขอเบอร์ของสิริพรจากผู้จัดการร้านคนนี้เขาก็ให้เบอร์มานะฮะ แต่โทรไปแล้วปิดเครื่องตลอดเวลาเลยปิดเครื่องตลอด แล้วก็นอกจากร้านอาหารแล้วนะครับ สิริพรเนี่ยยังมีรีสอร์ทอยู่ที่อัมพวาด้วยนะฮะ อะไรนะหน้าบ้านตุงอัมพวา
อืม
นี่มีชื่อลูกของสิริพรเป็นเจ้าของแต่นี้เขากำลังตรวจสอบดูว่า เส้นทางการเงินที่สิริพรทุจริตมาเนี่ยมันเกี่ยวโยงกับรีสอร์ทแห่งนี้เกี่ยวโยงกับร้านอาหารของเขาด้วยหรือเปล่า นี่นะครับ โอ้โห หายไปเลยทั้งสองคนตั้งแต่เดือนมีนาคมหลังจากที่เริ่มรู้แล้วว่ามีคนรู้แล้ว
อืม
ว่ามีการทุจริตเงินของสหกรณ์ไป ตอนนี้ตัวเลขนั้นหกร้อยกว่าล้านบาทท่านผู้ชมฮะหกร้อยสามสิบสองล้านบาท โอ้โห
จะตามกลับมาได้ไหมได้สักถึงครึ่งไหม
อืม
ไอ้เต็มที่หกร้อยสามสิบสองเนี่ยอย่าหวัง อย่าหวังนะฮะ
มัน
จะได้ถึงครึ่งไหม
มันแสดงว่าตอนที่ทุจริตเนี่ยนะ ไม่มีคำว่ารู้จักพอ
ใช่
ใช่ไหมจริงๆพอสมมติทุจริตไปนะ ได้มาห้าล้านสิบล้านยี่สิบล้านเออน่าจะพอนะ
อืม
นี่ทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆจนเป็นหลักหลายร้อยล้านบาท
อืมดูสิฮะ ผู้เสียหายร้อยสิบ ร้อยสิบรายเนี่ยจากเท่าไหร่ก็ไม่ทราบนะ
อืมใช่
ใช่ไหมจากสมาชิกของสหกรณ์ออมทรัพย์เนี่ยเท่าไหร่ก็ไม่ทราบนะ โอ้ แล้วจะไปจบลงตรงที่เท่าไหร่จะถึงพันล้านไหมเนี่ย ใช่ไหม
อืม
จากสี่ร้อยกว่าล้านเนี่ยกลายเป็นหกร้อยกว่าแล้ว
ใช่
ดูสิฮะ ขึ้นมาทีแบบสองร้อยล้านอ่ะ ท่านผู้ชมว่าวันนี้พี่แลมโบ้นะฮะเสกสกลอัฏฐาวงศ์ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำนายกประธานคณะอนุกรรมการแก้ไขปัญหาหวยเกินราคา ได้แถลงนะครับได้แถลงถึงแนวทางการประชุมแล้วก็เจอ แนวทางที่จะแก้ไขปัญหาการขายหวยเกินราคาได้สามแนวทางครับสามแนวทางที่จะทำให้ขายหวยแปดสิบบาทนะครับสามแนวทางนี้แนวทางที่หนึ่งจะเปิดจุดบริการขายสลากทั่วประเทศโดยใช้วิธีจ่ายเงินผ่านแอปเป๋าตัง นะครับตอนนี้เปิดขายไปแล้วหนึ่งร้อยสามสิบห้าจุดและจะทยอยเปิดเพิ่มขึ้นเรื่อยๆกระจายทั่วประเทศได้ทันงวดวันที่สิบหกมิถุนายนนี้นะครับแนวทางที่สองสำนักงานกองสลากจะเปิดแพลตฟอร์มของตัวเองครับเพื่อรับฝากขายสลากให้กับ ประชาชน ที่ได้รับโควต้าไปประชาชนมูลนิธิสมาคมต่างๆนำสลากมาฝากขายได้ควบคู่กับการขายเองโดยจะไม่มีการหักค่าใช้จ่าย แต่ถ้าถึงเวลาบ่ายสองของวันที่ประกาศ ผลสลากก็ต้องรับสลากที่เหลือที่ฝากไว้คืนไปลุ้นรางวัลกันเองนะครับวิธีนี้จะช่วยประชาชนเพราะแพลตฟอร์มดังกล่าวขายได้ทั่วประเทศและตัดนายหน้าคนกลางที่ทำให้ราคาสลากแพง นี่ทำเหมือนกับมังกรฟ้าเลยฮะ
อื
คือสำนักงานสลากจะทำเองฮะเปิดแพลตฟอร์มเองและใครจะมาฝากขายก็ได้นะครับ แนวทางที่สามผอ.สำนักงานกองสลากทำหนังสือไปถึงผู้ว่าราชการจังหวัดทั่วประเทศเพื่อให้ไปสำรวจรายชื่อผู้ค้าสลากจริงๆทั้งที่ได้รับโควต้าและประชาชนที่ยึดการขายสลากเป็นอาชีพเพื่อนำข้อมูลเข้าระบบถ้ามีการจัดโควต้าคนเหล่านี้ก็จะได้รับการจัดสรรก่อนอให้ผู้ว่าไปตรวจสอบดูว่าในจังหวัดของท่านมีใครขายลอตเตอรี่นะครับโควต้าเท่าไหร่เป็นยังไงงานหนักนะฮะโดยเฉพาะผู้ว่าเลยนะฮะ ผู้ว่าเลยต้องงานหนักแน่เพราะในจังหวัดเลยคนขายลอตเตอรี่เยอะมากๆ
อืม อืม
ที่สุดเลย นะครับ ด้านพันโทหนุนนะครับท่านผอ.สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลบอกว่าสลากกินแบ่งที่ยึดมาจากเครือข่ายมังกรฟ้าประมาณสองร้อย สองล้านเศษเป็นสารตั้งต้นสองล้านเศษนะฮะ จากผู้ค้า แปดพันเก้าร้อย กว่ารายรวมทั้งหมดมีสลากห้าล้านใบ ห้าล้านใบนะฮะ อยู่ที่มังกรฟ้า ขณะที่สลากพลัสอยู่ระหว่างการตรวจสอบแสดงว่ายังนับไม่เสร็จเลยฮะสลากพลัสอีกเจ้าหนึ่งนะฮะหลังจากนี้จะนำไปจัดสรรให้คนที่ขายสลากจริงๆหากเหลือจากนั้นจะนำไปขายในแพลตฟอร์มของทางกองสลากครับ
อืมอืมอืม
นี่ งวดวันที่สิบหกมิถุนายนนี้ก็จะเป็น งวดเปลี่ยนผ่านที่น่าสนใจครับ ลองดูนะฮะ
อืม นี่ท่านผู้ชมฮะ มี ข่าวคราวที่เกิดขึ้นแล้วก็มีการส่งต่อกันนะครับก็เกรงว่าท่านจะ